Пацанов, пидорасов. Гармата!
ตามไปดูผลงานของ M982 Excalibur เป็นลูกปืนใหญ่ 155 มม ที่ฝั่งยูเครนเขาโจมตีขบวนรถของรัสเซีย มันล็อกเป้าได้จริงไหม เรื่องแบบนี้พูดปากเปล่าไม่มีคลิปวิดีโอให้ดูนี่ยากที่จะเชื่อ นี่คือขบวนรถของรัสเซีย มันขนอุปกรณ์อาวุธสงครามมา ยูเครนเขาก็เลยใช้ปืนใหญ่เนี่ยลูกกระสุนเนี่ย M982 Excalibur ล็อกเป้า จะเป็นเป้านิ่งก็ได้ เป้าเคลื่อนที่ก็ได้ วิ่งมาก็ได้ วิ่งไปก็ได้ มันจะวิ่งไปไหนก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากวิถีลูกกระสุนปืนใหญ่ได้ โคตรแม่นนะ เป็นขบวนรถของพวกรัสเซีย สถานการณ์น่าจะเป็นฝั่งเคิร์ดนะนี่ยังไม่ยืนยันนะฝั่งไหน เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นพวกลูกปูทหารรัสเซียเขาถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่ว่าเขาถูกโจมตี ฝั่งยูเครนเขารายงานว่าเขาใช้ลูกปืนใหญ่นี่แหละ 982 นี่แหละซัดเข้าไป ระยะทำการ 40 กิโลเมตรนะ รัศมี 40 กิโลเมตรนี่มันสามารถโจมตีได้ทันที รถมันจะวิ่งก็ดี โจมตีได้ จอดอยู่เฉยๆก็ได้ โจมตีได้หมด รถถังได้ไหม รถถังมันก็ล่อได้ รถถังมันก็ยิงได้ ความแม่นยำของ M982 Excalibur นี่เป็นลูกกระสุนที่สร้างชื่อเสียงให้กับอเมริกา มันเป็นสายพันธุ์ของอเมริกา อเมริกาเขามอบให้ยูเครน ยูเครนเขาก็เลยส่งต่อมอบให้รัสเซียทันที บอกได้เลยชั่วโมงนี้ไม่มีคำว่าไว้หน้าใครทั้งสิ้น บุกมาตายอย่างเดียว ไม่มีคำว่ารอด โอกาสที่พวกรัสเซียจะได้กลับบ้านเกิดนะไม่มีหรอก มีแต่กลับบ้านเก่า ถ้าก้าวขาเข้ามาที่ประเทศยูเครนนะ โอกาสที่จะดับดิ้นสิ้นชีวา กลายเป็นผีสองสัญชาติ กลายเป็นผีไร้สัญชาติ หาทางกลับประเทศไม่ถูกครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นผลงานของปืนใหญ่ M982 Excalibur ที่ยูเครนก็โจมตีขบวนรถของพวกรัสเซียที่มันวิ่งเข้ามา ก็เลยจัดให้เต็มที่เลย คาดว่าน่าจะเป็นรถบรรทุกอาวุธสงคราม โดยเฉพาะไอ้ลูกปืนลูกระเบิดนี่แหละ สังเกตได้เพลิงมันลุกไหม้รุนแรงเกินพิกัดครับผมทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แนวหน้า ลูกกระสุนปืนใหญ่ของอเมริกา ยูเครนทดสอบรัสเซียรีวิว
Помогите, горит, ёбаный в рот.
Блядь, да сука, дрожала.
Вот работает карусель, танк наш один разъебали, у него башня вылетела нахуй.
Два КамАЗа нахуй.
Вот ваша карусель.
А хули ты тогда там сидишь? Ты иди сюда к нам, посмотри обстановку, блядь.
Блядь, собаки полные.
У меня пацаны ложатся, сука.
Ясно.
Из-за какой-то территории, блядь.
Так выносите их оттуда, блядь. Сейчас, секунду. Стойте.